ครับกลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายนะครับกับรายการ Block Out นั่นเองครับและช่วงนี้นะ
ออกมาไหมพี่เมย์ออกมาไหม
อ้าวมันเอามาดิอาบินอาบินเอาของน้ำเมยขึ้นมาอาบินไม่เอาน้ำเมยสู้ไม่ได้เอามาลูกอยู่ไหนนะครับอ้าวช่วงนี้ครับคุณผู้ชมครับ
ช่วงนี้ที่บอกไปว่าจะให้คนโทรเข้ามาสองสายแรกนะคะสองสายแรกเท่านั้นนะคะที่โทรเข้ามาที่
อ่าถูกต้อง
ศูนย์ สอง ห้า ศูนย์ แปด ศูนย์ หนึ่ง สี่ สี่ แน่นอนค่ะว่าคุณมีสิทธิ์ได้ลุ้นรับรางวัลนะคะไปเที่ยวที่ เอส อาร์ เต้
อ่าเขาเขียวนั่นเองนะครับไปเป็นอ่าเขาเรียกว่าเป็น
เขาเขียว
camping resort นะครับ and safari นะครับไม่ใช่แค่พักผ่อนเท่านั้นคุณยังได้ไปชมสวนสัตว์เขาเขียวอีกด้วยนะครับเรียกได้ว่าโอ้ยครบโอ้โหแทงหัว
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เอาล่ะคุณผู้ชมครับตอนนี้ครับเรามีสองสายนะครับที่เรียกได้ว่ารอเราอยู่ครับเอาเป็นว่านะฮะมาเริ่มกันที่สายแรกเอามาก่อนอาบิน
มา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  นั่ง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  เอาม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 าให้น้ำเมยทำงานก่อน
อาบินอ่ามา อ่ะนะครับสายแรกนะฮะเมาพร้อมไหมครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อุ้ยผู้หญิงด้วยอ่ะ
เขายังไม่ได้ เขายังไม่ได้สลับเลย
เอ้ยเดี๋ยวก่อนดิเดี๋ยวก่อนสวัสดีครับ
ชื่อคุณอะไรคะ
หมวยค่ะ
คุณหมวยล่ะครับแหมหมวยขนาดไหนครับ <laughs>
หมวยที่สุดในโลก
อืมนะฮะเราเล่นนะฮะโทรมาจากแถวไหนครับคุณหมวย
อยู่ในถนนแถวเพชรบุรีค่ะ
อะไรนะฮะอยู่แถวไหนนะครับ
อ๋อ
ถนนเพชรบุรีตัดใหม่อะค่ะ
อ๋อเหรอครับอืม
ถนนเพชรบุรีตัดใหม่
อืม
รถติดไหมคะวันนี้
วันนี้ติดค่ะ
อ
อ๋อตอนืนี้ก็ยังติดอยู่ใช่ไหมคะ
ม
ใช่ค่ะ
อันนี้อยู่ในบ้านใช่ไหมครับ
อ๋อ
<laughs>
อยู่ในบ้านเหรอ
อยู่ on the way ค่ะ
คะ
อยู่ในรถค่ะ
อ๋ออยู่ในรถแล้วตอนนี้ถึงไหนแล้วอะคะ
อ๋อ
อยู่อยู่ตรงเนี้ยค่ะที่เดิม
อื
อ๋อแล้วดูแล้วดูรายการของเราได้ยังไงอะ
ม
อ๋อเพื่อนแนะนำมามั้ง
มาอยู่
อ๋อ
อืม
อ๋อค่ะ
อ่าอยู่อยู่ที่เดิมใช่ไหมครับ
ที่เดิมเลยค่ะ
อืมมาอยู่ในใจผมไหมครับ อ้า
<laughs>
เอาละครับมารับสายที่สองดีกว่าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อุ้ย
ค่ะคุณอะไรคะ
มายค่ะ
คุณไม้นะคะคุณไม้กับคุณหมวยวันนี้นะคุณไม้อยู่แถวไหนคะวันนี้
คุณไมค์นะครับ อ่าคุณไมค์
รามอินทราค่ะ
โอ้ใกล้ๆแถวนี้เลย
รถติดไหมจ๊ะ
อืมไม่ค่อยติดค่ะ
อ๋อสบายสบายนะคะ
อืม คุณไมค์ดู Block Out บ่อยไหมฮะ
อ่าไม่ค่อยบ่อยอะค่ะ
อืม
แล้ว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 นี่จะวันเด็กไปเที่ยวไหนหรือเปล่าคะวันนี้
อืม ยังไม่มีแผนเลยค่ะ
อ๋อยังไม่มี plan เลยนะคะอ่ะ
อ๋อ อ่าอ่าครับผมเอาเรียกได้ว่านะฮะก็วันนี้นะครับก็โทรมานะฮะเอาเป็นว่าเลยครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยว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 มันล้วง มันล้วงคุณน้าเมยทำไมเนี่ยอาบิน
อ่าอ่าอ่านี่นี่นี่เรามีสองแผ่นป้ายให้เลือกนะคะอ่ะอ่ะพี่เมย์ถืออันหนึ่งมาตอยถืออันหนึ่งนะคะต้องขอบอกเลยว่าอันนี้ต้องคุณหมวยมีสิทธิ์ได้รับเลือกก่อน
ครับ อ่า อ่านะครับก็
จะเลือกมาตอยหรือพี่เมย์
ใช่ฮะ
เพราะว่าคุณหมวยโทรมาก่อนสายแรก
เลือกใครดีครับผมหรือมะตอยครับคุณหมวยครับ
เลือกมาต่อยก็ได้ค่ะ
โอ้คุณหมวย
เลือกมาตอยนะคะ
คุณหมวยแน่ใจนะ
แล้วแน่ใจมาก
แน่
น้องมะตอยนี่ใครที่เลือกมะตอยแพ้ทุกคนเลยนะ
ไม่จริงไม่จริงเมื่อวานก็ชนะพี่เมย์
มั่นใจนะคุณหมวยคุณจะมาขอร้องผมทีหลังไม่ได้นะครับ
<laughs>
เอาเอาไงเอาไง
อ้าว
มาตอยค่ะ
เอา โอเค
และมาตอยเหรอ
มาต่อยอะไรอย่ามาดึงนะครับมาต่อยคุณเลือกคุณหมวยเลือกมาต่อยนะครับเพราะฉะนั้นคุณไมค์ครับ
ค่ะ
คุณไมค์ต้องเลือกผมแล้วนะ
ค่ะ
อืมคุณเลือกคนถูกแล้วแหละนะครับเอาละครับมาดูดีกว่านะครับว่าใครจะได้ตอบคำถามเป็นคนแรกในวันนี้โอ้เพลงตื่นเต้นจุงเบยนะครับมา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 ชนกัน
อ่ะตื่นเต้นจังเลย หนึ่งตึงตึง
นั่นก็ได้แก่คุณ
คุณ
คุณ
คุณคุณคุณ
มาเลย
ปุ๊บ
อ๋อ ผมบอกแล้วคุณหมวยนะเสียใจด้วยนะครับคุณไมค์ครับคุณคิดถูกแล้วครับที่เลือกผู้ชายอย่างผมนะ
ค่ะ
โอ้นะคะคุณไมค์มีสิทธิ์ได้ตอบคำถามของเราก่อนนะคะ
ครับ คุณไมค์ครับ
ค่ะ
พร้อมที่จะตอบคำถามกับความถามของเราในวันนี้หรือยังครับ
พร้อมแล้วค่ะ
พร้อมแล้วใช่ไหมครับคำถามของเราวันนี้ครับเป็นคำถามที่เกี่ยวข้องกับคำขวัญวันเด็กครับ
อืม
คุณไมค์รู้จักคำขวัญวันเด็กไหมฮะ
โห
ไม่เป็นไรไม่ยาก
ไม่ยังยังยังผมยังไม่ได้ถามนะผมถามว่ารู้จักคำขวัญวันเด็กไหม
ไม่ได้ยากขนาดนั้น
พอจำได้อ่ะ
อ่ะเอาเลยครับคุณไมค์ครับคำถามครับ ใครครับที่เป็นคนให้คำขวัญวันเด็กในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด มีสามคำมีสองมีสามตัวเลือกนะครับให้คุณไมค์เลือกนะครับ
ยากมากๆ
หนึ่งครับ นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรครับ อย่าเพิ่งตอบนะครับฟังให้จบก่อน ข้อสองครับ สุเทพศรีใสครับ สามครับ ปู โลกเบี้ยวครับ พร้อมครับพร้อมยังครับคุณไมค์ครับตอบครับ
พร้อมแล้วค่ะนางสาวยิ่งลักษณ์ชินชินวัตรค่ะ
โอ้ยนั่งนั่งว่ะ
แน่ใจนะครับไม่ใช่สุเทพศรีใสเหรอ
ไม่ใช่อ่ะ
ไม่ใช่คุณปูลอกเบี้ยวเหรอคะ
อืม
ไม่ไม่ไม่ใช่นะ
<laughs> แน่ใจนะครับเป็นคำตอบสุดท้ายนะฮะ
ค่ะ
เอาเลยครับเพราะฉะนั้นครับคุณหมวยครับ
ค่ะ
คุณหมวยเพราะฉะนั้นคุณหมวยสามารถตอบได้แค่สองข้อนะฮะเหลือสองข้อเลือกมาครับจะตอบสุเทพศรีใสหรือปูโลกเบี้ยวครับคุณหมวย
อ่างั้นเอาสุเทพสีใสก็ได้ค่ะ
สุเทพศรีใสแน่ใจนะฮะ
ไม่เหลือ
มั่นใจแล้วนะรู้รู้จักไหมสุเทพศรีใสอะคุณรู้จักไหม
รู้จักค่ะ
โอเคครับสุเทพศรีใสนะคุณหมวยเป็นคำตอบสุดท้ายนะครับ เอาล่ะเรามาเฉลยกันดีกว่านะครับว่าใครนะครับจะได้ gift voucher นะครับจากเอสตาเต้เขาเขียวเราไปในวันนี้ คำตอบนะครับผู้ที่ให้คำขวัญวันเด็กในปีนี้ก็คือ ข้อ เอ ครับนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรครับยินดีด้วยครับคุณไมค์ครับคุณไมค์ได้นะครับ
โอ้ยได้รับของรางวัลไปเลยนะคะเอสตาเต้ขาวเขียวค่ะแน่นอนนะคะคุณได้ไปดื่มด่ำกับธรรมชาตินะคะเพียงคุณนั่งรถไปแค่สองชั่วโมงเท่านั้นเองคุณก็ได้เต็มอิ่มกับบรรยากาศแสนสวยแล้ว
gift voucher ของเรา เอ้ยดีใจไหมครับคุณคุณไมค์ครับ
ดีใจมากเลยค่ะ
อืมเดี๋ยวเราจะติดต่อไปนะฮะเดี๋ยวติดต่อทีมงานนะครับ
ส่วนคุณหมวยค่ะไม่ต้องเสียใจไปค่ะยังไงนะคะพรุ่งนี้นะคะ
ถามเขาก่อนดีว่าเขาเสียใจไหม
เอ้ยไม่ใช่พรุ่งนี้
ไม่ไม่คุณหมวยเสียใจไหมถามจริง
เสียใจมากอ่ะ
จริงเหรอเฮ้ยอยู่ไหนครับเดี๋ยวผมไปปลอบให้ฮะอยู่ไหนฮะ
เสียโอ้
คุณหมวยอยู่ไหนโอ้ยเอาไป มาคุย
เอาพี่ตีหัวเลยอ่ะเดี๋ยววันจันทร์นะคะคุณหมวยลองโทรมาใหม่นะคะแน่นอนค่ะว่าคุณมีอาจจะมีสิทธิ์ได้รับลุ้นรับของรางวัลแบบดีอีกเช่นเคยค่ะ
ได้ค่ะ
เอาละครับขอบคุณทั้งสองสายมากนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอให้สนุกนะครับวันเด็กนะครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
บาย นะครับและนี่นะฮะก็คือนะครับผู้ที่โชคดีนะครับได้รับของรางวัลนะฮะในวันนี้ก็คือคุณหมวยนั่นเองไอ้คุณไม้นั่นเอง
คุณไมค์
นะฮะเอาเป็นว่าก็ยินดีแสดงความยินดีด้วยละกันนะครับแต่ว่าวันนี้ครับแน่นอนครับรายการ Block Out ของเราวันเด็กวันนี้นะฮะพรุ่งนี้วันเด็กแล้วนะครับก็นะครับเรียกได้ว่าหมดเวลาลงแล้วนะก็เดี๋ยวเจอกันใหม่ครับทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับกับรายการ Block Out ของเราตั้งแต่หกโมงถึงหนึ่งทุ่มอย่างนี้เราสองคนรับหน้าที่อาสานะครับอัปเดตข่าวสารความบันเทิงให้คุณผู้ชมด้วย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ และอย่าลืมติดตามพวกเราสองคนนะคะได้ทาง True Vision ยี่สิบหก และ สามสิบเอ็ด ค่ะนอกจากนั้นนะคะยังมี Twitter Instagram YouTube แล้วก็ Facebook นะคะอย่าลืมติดตามนะคะไม่ว่าจะเป็นพวกนี้เนี่ยติดตามเราได้หมดเลย
ครับผมแล้วเรายังมีเว็บไซต์นะครับ ดับเบิลยู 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 นะฮะ BLOCKATV ดอท คอม นั่นเองนะครับเอาละครับสำหรับวันนี้นะครับก็ได้ได้ว่านะฮะเวลานะฮะแมวหลด
ใช่แล้วค่ะ หมดแล้ว
นะครับถูกต้องครับเอาเป็นว่านะครับครั้งหน้าครับวันจันทร์เจอกันใหม่นะครับก็อย่าลืมส่งภาพกับหัวกันเข้ามานะครับวันนี้หมดเวลาลงแล้วครับเราสองคนขอไปจัดการกับไอ้หลานแสนซนคนนี้ก่อนนะฮะไม่ไหวแล้วซนเหลือเกินนะครับแล้วเจอกันใหม่ครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับบาย